จำไว้ว่าอยากขายดีต้องมาผลิตที่นี่เนาะ <laughs> ครบวงจรจริงๆ
โปรเจกต์ของทั้งโรงงานเนี่ยก็ลงทุนกว่า 1,500 ล้าน มีประมาณ 30 ตึก แล้วก็พื้นที่กว่า 100,000 ตารางเมตร
อ๋อ
เอกสิทธิ์นวัตกรรมที่มีเฉพาะที่เซนเท่านั้นค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้หม่องพามาออกนอกสถานที่นะ หลายๆคนอาจจะพอคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่บ้างนะคะ พามารู้จักกับโรงงานผลิตอาหารเสริมแล้วก็สกินแคร์ที่ติดอันดับ top ของไทย นั่นก็คือ ZEN BIOTECH เป็นโรงงานที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของแบรนด์สกินแคร์อาหารเสริมมามากกว่า 10,000 แบรนด์แล้ว แต่ว่าก่อนอื่นหม่องจะพามาแนะนำให้รู้จักกับคนที่จะพาเราชมโรงงานในวันนี้นะ นั่นก็คือดร.กิ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียกว่าดร.กิ่งได้เลยค่ะ
ให้ดร.กิ่งพาชมโรงงานนิดนึงนะคะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาชมทั่วเลยทั้งแลบวิจัยโรงงานนะคะ ทั้งอาหารเสริมแล้วก็สกินแคร์ค่ะ
อ่ะโอเคดร.กิ่งเซนนี่เปิดมากี่ปีแล้วนะคะ
ของเซนเนี่ยเปิดมา 15 ปีแล้วค่ะ รับผลิตให้กับแบรนด์ดังๆต่างๆ
นานเลย
ทั้งแบบพวกเครื่องสำอางอาหารเสริมเนาะอย่างเช่นแบรนด์พนัญชิตา ดาราอินฟู คุณแบงค์ปี คุณพิมลี่พาย หรือว่าคุณเอมมี่ค่ะ
ที่เราเห็นผ่านตาแบบดังๆทุกเจ้าที่เป็น top 10 ก็คือจากที่นี่เลยจำไว้ว่าอยากขายดีต้องมาผลิตที่นี่เนาะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เพราะเขาปั้นมาหลายแบรนด์แล้ว แล้วก็ทำอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ
ค่ะ รูปแบบของโรงงานของเราอะค่ะ ก็คือเป็นทั้งรูปแบบ OEM ODM ORM แล้วก็ OBM เลย
OEM ODM นี่รู้ ORM กับ OBM นี่คืออะไรอ่ะ
เซนเนี่ยเป็นแบบผู้คิดค้นเลย คือ ORM เนี่ยคือ Original Research Manufacturer ก็คือเราเป็นโรงงานรับผลิตที่เน้นกระบวนการตั้งแต่การวิจัยพัฒนาสูตรตำรับค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีเรื่องของการวิจัยพัฒนาสูตรใหม่ๆ มีการประกวดของพวกสารสกัดสูตรตำรับในระดับนานาชาติ มีแลบวิจัยในการตรวจสอบคุณภาพด้วย OBM เนี่ยก็คือ Original Business หรือว่า Brand Manufacturer คือเราอะมุ่งเน้นว่าเราอะจะต้อง support ลูกค้าได้อย่างเต็มที่แล้วก็ครบวงจรเราก็เลยมีบริการต่างๆที่มากไปกว่าแค่การผลิตสินค้า ออกแบบ packaging คิดค้นพัฒนาสูตร มีห้องไลฟ์สดสินค้าให้ด้วย
อ๋อ ด้วย
ลูกค้าอยากเปิดตัวเราก็มีห้องจัดเลี้ยงสำหรับเปิดตัวสินค้าให้ด้วย เรียกว่าทำการตลาดได้อย่างเต็มที่เลย
ผลิตรูปแบบอะไรบ้าง
ผลิตอาหารเสริมค่ะมากกว่า 13 รูปแบบ ถ้าเป็นกลุ่มสกินแคร์เนี่ยก็คือเรียกได้ง่ายว่าหัวจรดเท้าเช้าจรดเย็นมีทุกรูปแบบ
<laughs> ครบรูทีน
ครบ ตัวใหม่ๆดังๆเนี่ยที่เรามีนะคะก็จะเป็นพวก
ค่ะ
gummy ค่ะ
ก็มีกำลังมา
jelly drink ชาย jelly strip ค่ะ liquid cap duo capsule แล้วก็
อ๋อ
รูปแบบที่ไม่มีที่ไหนเลยก็คือเม็ดฟูสองชั้น
เดี๋ยวให้ดร.กิ่งพาชมกันค่ะ ส่
โซนนี้ก็นะคะก็จะเป็นโซนของแลบวิจัย ซึ่งเราลงทุนกว่า 150 ล้านบาทนะคะทำในเรื่องของการวิจัยควบคุมคุณภาพของสารสกัด raw mat ที่เข้ามาใช้สินค้าที่ผลิตเสร็จก่อนที่จะส่งมอบให้เจ้าของแบรนด์
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเป็นโปรเจกต์ของทั้งโรงงานเนี่ยก็ลงทุนกว่า 1,500 ล้าน มีประมาณ 30 ตึก แล้วก็พื้นที่กว่า 100,000 ตารางเมตร
โอ้ อย่างที่บอกว่าเป็นโรงงานที่ติดอันดับ top ไม่ใช่ว่าทุกโรงงานเนี่ยเขาจะมีแลบเป็นของตัวเองข้อดีของการที่มีแลบเป็นของตัวเองก็คือเวลาที่วัตถุดิบที่เรานำเข้ามาค่ะบางทีเราไม่รู้นะเราต้องเช็คเพิ่มถูกไหมคะว่าวัตถุดิบเนี่ยตรงไปตามสเปคที่เราแบบนำเข้ามาจริงไหมซึ่งอันนี้คือ
ใช่ค่ะ
point สำคัญเวลาที่เป็นผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วก็ต้องมาเช็คอีกว่าตรงตามสเปคที่ลูกค้าอยากจะได้ไหมวันนี้เรื่องของแลบมันหลอกกันไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งจำเป็นอะมองว่าที่อาหารเสริมยุคนี้จะต้องมีนะคะจะได้รู้ว่าไอ้สิ่งที่เราอยากให้โรงงานผลิตให้ตรงตามความต้องการของเราจริงๆไหม
ใช่ ใช่แล้ว ห้องแรกเลยค่ะก็จะเป็นแลบวิจัยทางด้านของเคมีค่ะ Chemical Analysis
ห้องนี้นะครับถือว่าเป็นห้องแลบในเรื่องของการวิเคราะห์ หลักๆเลยนะฮะก็คือเป็นICP
ค่ะ
MS นะครับแล้วก็มีเครื่องที่เป็นLCMS
ค่ะ
แล้วก็ที่สุดเลิศมากเลยคือตัวนี้ฮะ
อุ้ยหลายเครื่อง
GCMS นะฮะ
เคยเห็นข่าวคนกินคอลลาเจนแล้วมีปัญหาเรื่องตับกันไหมคะตับวายไตมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากการปนเปื้อนเนาะดรเอกเนาะคราวนี้ถ้าเกิดวัตถุดิบที่ได้มาเนี่ยไม่ดีพอเนี่ยมันจะมีการปนเปื้อนแต่ถ้าเกิดว่าที่เซนเนี่ยวิเคราะห์เรียบร้อยเพราะที่นี่มีเครื่องมือเนาะ
ใช่ เช่นพวกโปรตีนคอลลาเจน
วิเคราะห์ได้
พวกนี้มักจะมีเรื่องของการปนเปื้อนอยู่บ้าง
เพราะฉะนั้นก็จะมั่นใจในคุณภาพวัตถุดิบว่าหนึ่งเป็นไปตามสเปคแล้วเรียบร้อยนะคะรวมถึงพวกสารปนเปื้อนต่างๆก็มั่นใจว่าไม่ได้เกินเกณฑ์มาตรฐานคือช่วงนี้หมออินมากเลยกับการที่แบบตรวจหาปริมาณโปรตีนคอลลาเจนน้ำตาลอะไรต่างๆที่นี่ทำได้ไหมคะ
ใช่ครับ ที่ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเราสามารถที่จะใช้เครื่องนี้ครับตัวของ LCMS ในการวัดได้
วิเคราะห์ให้ได้เลยว่ามีปริมาณโปรตีนแบบ
โปรตีนเท่าไหร่
เห็นไหมว่าที่นี่เขาครบจริงๆอะค่ะ
แลบทางจุลชีววิทยาค่ะต้องมั่นใจว่าสารสกัดหรือว่าสูตรของลูกค้าเนี่ยต้องไม่มีการปนเปื้อนพวกแบบเชื้ออันตรายก่อโรคตามกำหนดของมาตรฐานอย.เลยห้องนี้เป็นห้องที่ตรวจทางด้านกายภาพค่ะก็จะดูทั้งค่าการละลายการแตกตัวของเม็ดยาความกร่อนความแข็งอะไรพวกนี้
ค่ะ อ๋อ
ความชื้นต่างๆใช่
ค่ะเพราะว่าแบบถ้าชื้นแล้วประสิทธิภาพเปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนสีเปลี่ยนหมดเลยนะคะ
FAR Postbiotic Gummy ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการลดนอนใช่ค่ะ
ค่ะ ทำรูปแบบกัมมี่ด้วย
ใช่ อันนี้เป็น Duo Capsule Astaxanthin ค่ะ
ค่ะ
FAR Plant Protein ค่ะ รูปแบบ
ค่ะ
Jelly Drink
FAR นี่ทำได้กับผลิตภัณฑ์ทุกตัวเลยว่างั้นใช่ไหมคะ
ตอนนี้เราก็ทยอยทำวิจัยค่ะ ส่วนใหญ่ก็เกือบครอบคลุมหมดทั้งเรื่องของความสวยความงามสุขภาพ แล้วก็เรื่องของรูปร่าง เอกสิทธิ์นวัตกรรมที่มีเฉพาะที่เซนเท่านั้นค่ะ
คนที่อยากจะผลิตอาหารเสริมหรือแม้กระทั่งคนที่ดูคลิปวันนี้เป็นคนที่กินอาหารเสริมมองหา FIR ไว้ FIR ช่วยให้ อาหารเสริมดูดซึมได้ดี
อาหารเสริมรูปแบบยอดฮิตเทรนด์มาแรงที่ลูกค้าแบบชอบกันมากๆใช่ค่ะ
อันนี้ที่บอกว่าเม็ดฟูสองชั้น หน้าตาเป็นแบบนี้
มันทำให้เราสามารถแยกสารสกัดได้ยกตัวอย่างโปรไบโอติกอยู่ชั้นหนึ่งเพราะโปรไบโอติกมันเวลาโดนกับสารอื่นมันก็สลายตัวง่ายใช่ไหมคะมันทำให้เพิ่มประสิทธิภาพของตัวสูตรตำรับได้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ จะ ใช่
gummy นะคะ อันนี้เป็นตัวของ Duo Capsule ด้านในเป็น pellet อีกก็คือเป็น pellet in oil
ใน จริงๆบ้านเราก็มีไม่กี่เจ้านะ <laughs> ที่ทำได้นะคะ
ใช่ค่ะ นี่ jelly strip อันนี้ jelly drink
ต่างกันนะคะ jelly drink จะเหลวกว่าเนาะ
เหลวกว่าก็จะแบบเป็นซองแบบดูดๆแบบนี้
อันนี้ก็จะกินง่ายแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยค่ะอันนี้คืออะไรคะ
ตัวนี้เป็น liquid capsule ค่ะ จะดีกว่า soft gel ทั่วๆไปตรงที่มันไม่ต้องใช้ plasticizer แล้วก็เก็บกลิ่นได้ด้วย แล้วก็ความคงตัวสูง เป็นเทรนด์ใหม่ที่ดีกว่า soft gel ทั่วไป คือบรรจุ oil ได้บรรจุผงได้ ไม่มีปัญหาเม็ดติดกัน
แต่อันนี้ไม่หืนค่ะก็จะดีสำหรับสารสกัดอะไรที่แบบเป็น
ไม่หืน
oil เป็นอะไรแบบนี้ที่หืนดีมาก มาตรฐานอะไรบ้างคะที่นี่
ที่นี่มีตั้งแต่ ISO 17025 ค่ะ GHP ค่ะ HACCP นะคะ
ค่ะ
ฮาลาลมาตรฐานรับรองจากอย.หรือว่าอย่างของเครื่องสำอางเนี่ยก็เป็น GMP อาเซียนใช่ค่ะ
ด้วย ค่ะ
ก็เรียกง่ายๆว่ามาตรฐานระดับสากลครบทั้งหมด
เดี๋ยวเดินผ่านห้องนี้เราเห็นเครื่องน่าสนใจอันนี้คือเครื่องอะไรอะคะ
ตัวนี้เป็นเครื่องนำเข้าจากเกาหลีเลยค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องทั้งเครื่องปั่นเครื่องผสม ซึ่งความพิเศษของตัวเครื่องนี้คือ
ค่ะ
1 เป็นระบบปิด 2 ก็คือสามารถปรับความเร็วรอบที่สูงมากๆ
ค่ะ
มันทำให้ตัวเนื้อของพวกสกินแคร์เซรั่มหรือครีมอะค่ะ มีโมเลกุลที่เล็กมาก พอเล็กมันก็สอดคล้องกับเรื่องของการซึมผ่านผิวเรียกได้ง่ายว่าเหมือนกับบินไปผลิตที่เกาหลี
ซึมผิว
ตัวนี้เป็นโรงผลิตรูปแบบใหม่ๆเลย เช่นรูปแบบของ jelly strip jelly drink นะคะ gummy แล้วก็รวมถึง shot drink ด้วย คือครบเลยที่นี่
มีไม่กี่เจ้าด้วยใช่ไหมในไทยที่สามารถทำ
ถูกต้องค่ะ
jelly drink ได้
ใช่ค่ะ
ค่ะก็คือ
shot drink ด้วย gummy ด้วยเนี่ยมาแรงแน่นอน
ใช่ค่ะก็ลองมาสอบถามกับทางเซนได้นะคะถ้าเกิดอยากได้อาหารเสริมที่เป็นรูปแบบใหม่ๆถ้าเกิดว่าคนที่สนใจอยากจะผลิตอาหารเสริมรวมถึงสกินแคร์ค่ะที่นี่เนี่ยเขาควรจะเตรียมงบไปเท่าไหร่หรือว่าสามารถเริ่มได้ที่แบบจำนวนชิ้นเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ คือถ้ามาจากทาง GURUCHECK นะคะ พิเศษค่ะ เริ่มต้นที่ 1,000 กล่องเท่านั้น งบแบบกรุบกริบกรุบกริบก็เป็นเจ้าของแบรนด์ได้
เริ่มได้ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่สนใจอยากจะผลิตอาหารเสริมหรือว่าสกินแคร์ที่ได้มาตรฐานแบบนี้นะสามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาที่เซนนะคะเดี๋ยวหม่องขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะอย่าลืมแจ้งว่ามาจาก GURUCHECK ได้เริ่มผลิตแค่ขั้นต่ำ 1,000 กล่องเองนะคะก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของแบรนด์ได้ค่ะหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางให้สำหรับคนที่อยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยนะคะติดต่อเข้ามาที่เซนได้เลยค่ะอยากให้เราไปเยี่ยมชมโรงงานแต่อีกก็คอมเมนต์มามอยกันไว้ได้วันนี้ไปแล้ว